ครับสวัสดีครับเพื่อนชาวโซเชียลนะครับ ปิยะนะครับ วันนี้นะครับตรงกับ วันอาทิตย์นะครับผมสายๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเอากุ้งนะครับแต่วันนี้มาเอาปลาทับทิมครับผมเป็นปลาทับทิมสวยๆจากเขื่อนลำปาวนะครับประมาณตัวละ แปดขีด เก้าขีดถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับเพื่อเอาไปเป็น วัตถุดิบนะครับในการทำอาหารที่ร้าน ครัวสุขใจของเรานะครับเหตุที่ต้องใช้ปลาทับทิมเพราะว่ามันจะสวยกว่านะครับแล้วก็เนื้อมันจะนิ่มกว่า แล้วก็เวลาเอาขึ้นจานหรือว่าทำกับข้าวเนี่ย รสชาติหรือว่าความสวยงามเนี่ย ปลาทับทิมจะจะดีกว่าปลานิลนิดนึงนะครับแต่ว่า ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมปลาทับทิมจะแพงกว่านะครับเดี๋ยวผมพามาดูที่ กระชังเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สหกรณ์นะครับ สหกรณ์ ผู้เลี้ยงปลาในกระชัง นะครับอ่ะตรงนี้ สหกรณ์นะครับผมแต่ว่าวันนี้สหกรณ์ปิดนะครับ สหกรณ์ผู้เลี้ยงปลาในกระชังเขื่อนลำปาว นะครับอ่ามาดูปลากันก่อน เอากลัวก็ได้ครับว่ามันยังบ่เป๊ะไหมหรอกอ่ะหาที่กลัวก็ได้
เอาหมอนี่แหละตักมาแล้ว
เท่าไหร่อยู่หัน
พ่อแน่จ้าสั่งก่อน
อ่า
เอาที่ครัวนี่นี่นี่ล่ะ
ปีนี้น้ำที่เขื่อนเยอะมากครับผม เยอะขึ้นสูงกว่าทุกปีนะครับ น้ำเยอะ
ยิบหลัง
เอาเข้ามาถึง
ไปเอามาอีกเลยจ้ะงั้นนะ
<laughs> เอาอีกว่ะเอาอีกก็ได้ครับอีกว่าจะเอาอีกจะหาก็ได้ที่หาโลกเอาเป็นอะไรกัน อ่าโอเคครับ
บ้านสิเกิดมาได้ไหมนะ
เอาอีกหาโลกก็ได้ เรายกซอยเอา เอ้า เอาเท่าตัวนี้ไหมนี่ไหมนี่น้อยนี่ไหมโอ้ยเอาเปลี่ยนให้นะ แม่นมันน้อยโพด อ่า มันน้อยครับเปลี่ยนให้ตัวหนึ่งอ่าโอเค อ่ายี่สิบเก้ามียักหาก็ได้ครับ สี่หาโลกก็ได้ ครับ เดี๋ยวเราอยู่ที่เขื่อนนะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากครับอากาศเย็นเย็นสบายแต่ว่ามีแดดนะครับแดดแรงนี่นะครับ มาดูตัวปลากันก่อนครับ อ่า ปลาทับทิมครับผมทับทิมครับ มีได้น้ำไหลก็มัว
แปด
สี่แปด ห้าใส่สี่แปด
พูดองศา
สี่แปด ปีห้าสี่เนี่ย
ห้าสี่สี่แปดห้าสี่ดอกเว้ย
ห้าสี่เห็นปะ
ห้าสี่ดอกเว้ย
ปีห้าสี่ปีห้าสี่
ห้าสี่ ห้าสี่
กระชังหนึ่งเลี้ยงในยักตัว
อัน
ประมาณ
ห้าคูณห้านะพันหนึ่ง
พันตัว เดี๋ยวนะครับกำลังรอรอรอปลาอยู่ครับพอดีเมื่อกี้เอ่อ คนที่เอาปลามาส่งมันไม่พอนะครับไปรออยู่ เป็นปลา ทับทิมนะครับที่เลี้ยงในกระชัง ที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นู่นนะครับ กำลังตักปลาอยู่ครับผม เอาบรรยากาศครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สหกรณ์นะครับ สหกรณ์ ผู้เลี้ยงปลาในกระชัง เขื่อนลำปาวนะครับ ปีนี้น้ำที่เขื่อนลำปาวเยอะมากครับผม เยอะขึ้นมาสูงเลยครับ เกือบชนตลิ่งเลยตลิ่งอยู่ฝั่งนี้ ครับ เดี๋ยวรอปลาอยู่ครับผมรอปลาอยู่ เมื่อกี้นี้เอามาแล้วแต่ว่าไม่พอนะครับ อ้าวที่ประชาสัมพันธ์นะครับที่สหกรณ์นะครับสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับ อ่าราคานะครับราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทก็คืออยู่ที่มารับเองที่ อ่าสหกรณ์ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่อ่าอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เข้ามาก็คือเส้นระหว่างตัวอำเภอเมืองแล้วก็ทางไปอำเภอสาสขันนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ ก็จะพบสหกรณ์ ผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเป็นงานนะครับเป็นการเป็นงานหรือว่าอยากที่จะเอาไปทำกับข้าวหรือว่าอยากเอาไป ทำบุญกินเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับก็มารับซื้อได้นะครับที่นี่เลย ที่หน้าฟาร์มเลยนะครับที่หน้าเขื่อนเลยตรงนี้นะครับผม ทับทิมนะครับ กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ครับ เนื้อมันจะนิ่มกว่าปลานิลนิดนึงนะครับเนื้อเนื้อนิ่มกว่าตัวสวยกว่าแล้วก็เวลาทำกับข้าวเนี่ย อ่าเวลาเอาขึ้นจานอย่างเงี้ยมันมันจะดูดีนะครับปลาทับทิม แต่ที่พบส่วนใหญ่ในในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาปลานิลนะครับแต่ว่าทับทิมนี่ก็มีไหมมีครับแต่ว่ามันน้อย ครับเดี๋ยวกำลังกำลังกำลังตักอยู่ครับผมนนตรงนู้นนะครับ กำลังตักอยู่ รอสักครู่นะครับ วันนี้นะครับวันหยุดนะครับลงน้ำผม น้ำดื่มสุขใจหยุดนะครับแต่ว่าอ่าไม่ได้ไปเอากุ้งนะครับวันนี้ก็เลยมาเอา ปลา ทับทิมแทนนะครับลงน้ำหยุดหนึ่งวันนะครับสมาชิก ผู้ใช้บริการทุกท่านนะครับหยุดหนึ่งวันนะครับลงน้ำ แต่ว่าร้านครัวสุขใจของเราไม่หยุดนะครับครัวสุขใจไม่ได้หยุด ก็ยังให้บริการเหมือนเดิมนะครับกุ้งเผาปลาเผา นะครับเดี๋ยวมารอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่กำลังกำลังครับ กำลังเราขึ้นมาอยู่ปลาทับทิมสวยๆนะครับ กำลังกำลังครับผม เอามาแล้ว รอบหนึ่งนะครับยี่สิบเก้ากิโล ก็เลยต้องการประมาณ สามสิบกว่า เดี๋ยวเขากำลังจะเอามาให้ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ปลาเหมือนกันนะครับปลากระชังเหมือนกันนะครับ เลี้ยงปลานิลในกระชัง อืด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 ครับ อ่ะ ถ่ายรูป อ้าวมาแล้วครับผม <laughs> อ๋อพายมาแล้วครับจ้ำมาแล้วอ้าว <laughs> เอาคือมาติดเครื่องมา อ๋อมันอยู่ใกล้ก็เลยพายเอานะครับกำลังมาแล้วครับผมอ้าว ร้านอาหารนะครับร้านอาหารพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ อยากได้ปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมสวยๆจากเขื่อนลำปาวนะครับก็มาติดต่อได้ที่นี่นะครับ ใน Facebook Live ตัวนี้มีปักหมุดนะครับก็คือเช็คอินให้แล้วครับที่สหกรณ์ผู้เลี้ยงปลานิลในกระชังนะครับก็มา ปักหมุดแล้วก็ตามมาได้นะครับตรงนี้อ่ะ นะครับ โอ้มันใกล้กันเลยบ่นั่นมันใกล้กันเลยไพ่เอาโอเคโอเค
สวยๆครับสวยๆ
อ่ะ
เก้ากิโล
อืมอ่าโอเคครับผม เจ็ด
เจ็ดโล
เจ็ดโลครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจ่ายสดเลยครับ อ้าวเสร็จแล้วครับผม อ้าวครับผมอ้าว ผมอยู่ที่สากลนะครับสากลผู้เรียนปนินในกระชังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูป้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สากลนะครับผมสากลนะครับอ้าว สากลผู้เรียนปนินกระชังโอเคนะครับที่ ตอนนี้อยู่เขตเขตอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่ต้องการ ปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับ ก็มา ซื้อที่นี่ได้นะครับที่ตรง บริเวณหน้าฟาร์มเลยนะครับ คุณแม่นี่เอิญเอิญบ้านยังนี่ บ้านยังอยู่นี่ บ้านยังนี่บ้านยังนี่ อ๋อบ้านโนนสาราตำบล
ผู้ดี
อ้าวมาซื้อได้นะครับปลาทับทิมนะครับสวยๆนะครับ
เอาเส้นเซอร์แม่นะ
อ่า ปลาทับทิมสวยๆนะครับบ้านโนนสารา ตรงไหน
ตัวนี้ค่ะ
ตรงไหน
ผู้รับค่ะ นี่อันหนึ่งตัวนี้อันนี้ค่ะนี่
อ้าว บ้านโนนสารานะครับตำบลภูดิน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปลาทับทิมนะครับอยู่ที่นี่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทครับผม ครับ วันนี้ไม่ได้ไปส่งกุ้งนะครับมาจับปลาแทนกุ้งครับวันนี้ครับก็ ทำได้หลากหลายนะครับหลากหลายหน้าที่นะครับวันนี้ มาเอาปลาทับทิมนะครับที่สหกรณ์ครับผมครับเจอกันใหม่ในไลน์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ